โอเคพอพอพอนึกออกคราวนี้ถ้าเกิดในมุมมองของวรรณสิงห์นะครับก็เข้าใจแล้วว่ามีมีความคิดยังไงคราวนี้ ในแง่ของ คุณสืบย้อนมาคุณสืบมูลที่สืบและการอนุรักษ์ธรรมชาติทั้งเรื่องของฮีโร่และไม่ฮีโร่เนี่ย สิ่งคิดว่าพอยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะใช้พี่สืบยังไงดี คืออย่างนี้อีกนิดเดียวก็คือว่าครั้งหนึ่งในเว็บบอร์ดเนี่ย ที่ขายเสื้อหน้าคุณสืบเนี่ย นะฮะหน้าคุณสืบเนี่ยโดนยังไงรู้ป่ะ โดนลุงคนหนึ่งที่เคยเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอะไรสักอันหนึ่งแกแกเกษียณไปแล้วแกเขียนมาบอกว่าเมื่อไหร่ คุณจะเลิกหากินกับผีสักที เขาเขียนอย่างเงี้ยเขาเขาเคยเขาเคยบอกอย่างเงี้ยก็คือการที่เราเอาคุณสืบเนี่ยมาขายมาขายเป็นเสื้อยืดบอกควรจะตรวจสอบภาษีมูลที่สืบ <laughs> ซึ่งเราเป็นองค์กรการกุศลอยู่แล้วไงเราเราเราไม่ไม่ไม่มีไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าองค์กรไม่ไม่หวังผลกำไรใช่ไหมมันก็ไม่เสียภาษี อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเลิกหากินกับผีสักที คราวนี้พี่จะหากินกับคุณสืบยังไงต่อดีเนี่ยคำถามอ่าขอคำแนะนำเนี่ยเพราะว่าการตลาดพี่
เออ
target ปุ๊บพี่ก็ต้องรุ่นใหม่หน่อย
อืมก็นี่ก็มีคนหนุ่มๆสาวๆมาฟังเยอะนะก็ดีนะฮะ
อ่าเล่าให้ฟัง
เออ
ยากไหม
คือเอาเอาความเห็นส่วนตัวก่อนนะก่อนที่จะคิดว่าองค์กรพี่จะทำไง
อ่า
ผมว่าคนที่เป็นตำนานอย่างคุณสืบเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองคือเขายังไม่ตายอยู่แล้วเหมือนเอลวิสอย่างเงี้ยต้องมีใครไปช่วยบอกนะว่าเอลวิสยังไม่ตายนะ เออหรือไมเคิลแจ็คสันตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็คือไม่ไม่ต้องทำอะไรก็อยู่ไปอีกเป็นร้อยเป็นพันปีเรียบร้อยแล้ว ผมว่าคุณสืบอยู่ในตำแหน่งนั้นของสังคม นะครับแต่ทีนี้เนี่ย เราก็เข้าใจว่ามีคนที่ต้องการใช้ความพยายามสักอย่างในการ คือถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยถ้าให้ผมเลือกจริงนะผมอยากให้มีคุณสืบคนใหม่ที่ไม่ยิงตัวตายเกิดขึ้นมา แล้วก็เป็นคนยุคใหม่คนอายุเท่าผมเนี่ยแล้วก็ทำอะไรแบบนี้ไปโดยไม่ต้องมา มองว่าคุณสืบจะทำยังไงก็คือเป็นคนยุคนี้ไปเลยนะครับเพราะว่า พ่อแม่ผมก็พูดเสมอเวลา มีใครเรียกร้องให้พวกท่านไปแบบขึ้นเวทีนู้นขึ้นเวทีนี้เรียกร้องสิ่งนี้เขาบอกว่าเฮ้ยมันควรจะถึงเวลาส่งไม้ต่อไปตั้งนานแล้วทำไมไม้ยังอยู่กับเราอยู่ นะครับ เออแต่เข้าใจว่าทางมูลที่สืบเนี่ยก็ก็เป็นมูลที่สืบก็ต้องการเอาคุณสืบมาหากินให้ได้ใช่ไหม
ก็ได้ใช้อ่ะได้ใช้ก็
เออได้ใช้เอาคนคำพูดน่าเกลียดไปหน่อย
เสื้อเสื้อที่ขายดีที่สุดก็เสื้อหน้าคุณสืบอ่ะ จริงๆก็ก็ได้ใช้อยู่เนี่ยเงินเดือนน้องๆอะไรก็มาจากเสื้อยืดหน้าคุณสืบ
อ๋อ โอเคฮะ
อืม
ถ้ามองในเชิงสมจริงสมจังขนาดนี้เนี่ยก็ลองเอาคุณสืบไปเป็นแขกรับเชิญในรายการอะไรสักอย่างเนี่ยฮะเออแล้วก็มา
ไปส่งเจ้า
เออแล้วทำเป็นตัวการ์ตูนก็ได้เออแล้วเด็กก็จะได้แบบว่าอ๋อคุณสืบเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> หรือไม่ก็ คือตอนนี้ทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานสังคมก็ตามหรืองานบันเทิงก็ตามผมอยู่ในตลาดเพลงตลาดหนังหรือตลาดหนังสือเนี่ย ทุกตลาดพยายามเอาใจวัยรุ่นหมดเลยมันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมาก มันเป็น segment ตลาดที่ไม่ผลิตสิ่งใดเลยแต่บริโภคเยอะมาก
ถ้าถ้าราโชมอนจะช่วยแต่งเพลงให้คุณสืบสักเพลงหนึ่งให้วัยรุ่นรู้จักคุณสืบเนี่ยคงไม่ใช่เช้าวันที่หนึ่งกันยาคงไม่ใช่
เออใช่แต่แค่นี้ราชมนก็ขายได้น้อยจะตายอยู่แล้วครับอย่าไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
คงจะแต่ง คือไม่ใช่ไม่ไม่
ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะฮิตนะฮะอาจจะพุ่งกว่าเดิม
คือคือคืออย่ามาพึ่งกันเลยมันเจ๊งทั้งคู่
เออใช่จริงๆอินดี้ทั้งคู่ครับ อินทรีแดงเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำในตลาดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตที่เหลือ
โอ้เฉยเลย
เออเฮ้ยมันยุคใหม่ไปดูหนังตัวอย่างมา
ทำไม คุณ มันมันเหมือนกับเป็นอารมณ์ย้อนอดีตโหยหาอดีตนี่มันหนังออนอสเกียอะไรเลย
ไม่นะมันก็ทำออกมาสมัยใหม่มากเลยนะเออพี่ไปดูหนังตัวอย่างนะ <laughs> แต่ว่าพอยก็คือ ทำไมพี่ถึงต้องแคร์วัยรุ่นขนาดนั้นครับ
เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่ง เข้าไปไปบรรยายคือตั้งแต่เป็นเลขามูลที่สืบหรือทำงานสืบมา หกเจ็ด ปีเนี่ยนะ ได้รับเชิญไปบรรยายในฐานะเลขามูลที่สืบน้อยมากไม่ค่อยดังนะ ถ้าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อสมัยยี่สิบปีที่แล้วที่คุณบัญชัยตันเนี่ยอะไรเงี้ยมันจะมีเวทีให้ให้คนทำงานอนุรักษ์เนี่ยไปพูดไปอะไรเยอะแยะเลยจนตอนหลังเรารู้ว่าเราไม่มีเวทีพูดต้องไปเล่น Facebook เออเออเขาท่าดีเอาจริงๆจริงๆมันก็มันก็มันก็ได้พูดพิมพ์ในสิ่งที่อยากพิมพ์ตั้งเยอะดังนั้นพี่เนี่ยไม่มีเวทีพูดตั้งนานละเรื่องอนุรักษ์นะ
ครับ
นะที่ที่ก็ก็ย้อนกลับมาว่าทำไมแคร์วัยรุ่นก็มีวันหนึ่งได้รับเชิญไปพูดก็ถามใครรู้จักคุณสืบมาห้องนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบคนยกมือประมาณสิบห้าคน
เอาจริงเหรอ
จริงฮะ
อืม
สิบห้าคนที่ที่รู้จักคุณสืบแล้วถามว่าคุณสืบเป็นอะไรตาย มีแค่ห้าคนที่รู้ว่ายิงตัวตาย แล้วเกี่ยวอะไรข้องอะไรไม่มีใครรู้อะไรแบบเนี้ยในร้อยคนมันมีประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ที่ยังรู้เรื่องนี้อยู่ถามว่าทำไมแคร์วัยรุ่นเพราะว่ามูลนิธิสืบเป็นองค์กรที่อยู่ได้ด้วยเงินบริจาคกับเงินขายเสื้อยืดอ่ะ ถ้าเกิดวัยรุ่นไม่ซื้อพี่เนี่ยใช่ไหมจะอยู่ได้ยังไงจะเอาเงินที่ไหนไปค้านเขื่อนอ่ะ
อ่ะ
เออ
ขอ
เพราะว่าเพราะว่าคนลูกค้าประจำของสืบเนี่ยก็คือคนที่อายุวันนี้สี่สิบอ้าวบอกมาเถอะงานไหนงานนั้นบริจาคเงินอะไรก็โอ้โหอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ช่วยแต่ว่าคนรุ่นใหม่ก็จะน้อยลงน้อยลง
ครับ ครับ อืม คือผมเอง ผมก็ตกใจเหมือนกันที่พี่บอกว่าคนรู้จักคุณสืบน้อยขนาดนั้นเพราะว่าคนอายุเท่าผมรอบๆตัวผมก็รู้จักกันทั้งนั้น ผม
ไปเทคนิคกรุงเทพ
ผมก็อาจจะเป็นตลาดที่เล็กลงไปอีกในตลาดคนรุ่นใหม่เพราะงั้นผมไม่เหมาะเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่อย่างยิ่งนะฮะเพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่เป็นตัวแทนสิ่งที่คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่เป็นกันเท่าไหร่ นะครับเอ่อทีนี้อาจจะตอบคำถามไม่ตรงนักแต่เราย้อนกลับมาแนวคิดของ social enterprise นิดนึงนะอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ก็คือมันเป็นหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ผมเองก็จะพยายามพูดเรื่องนี้เรื่อยๆเพราะว่า เป็นแนวคิดที่เชื่ออยู่ในตอนนี้นะครับ เอ่อหลายๆคนก็จะรู้ว่า social enterprise เนี่ยเป็นส่วนผสมระหว่าง ธุรกิจ เอกชนที่แสวงหาผลกำไรแล้วก็ขณะเดียวกันเป็นการ องค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาสังคมนะครับ ถามว่าเป็นยังไงก็คือ บางครั้งเนี่ย เอ็น จี โอ หรือว่ามูลนิธิต่างๆเนี่ย ก็ต้องดิ้นรนอย่างที่ ก็คือการต้องขอเงินบริจาคบ้างต้องของบจากองค์กรใดองค์กรหนึ่งบ้างพอสิ้นปีปุ๊บก็ต้อง ทำสรุปรายงานแล้วก็ไปขอกันอีกรอบนะครับ ซึ่งเกิดความไม่ยั่งยืน แล้วก็เกิดภาวะที่ แยกกันระหว่างจุดมุ่งหมายและ ปฏิบัติการ คือการหาเงินในแบบหนึ่งแล้วเพื่อเอาเงินนั้นไปทำอีกอย่างหนึ่ง นะครับขณะเดียวกันธุรกิจเอกชนก็คือจุดมุ่งหมายและปฏิบัติการรวมกันก็คือหาเงิน แล้วก็ทำธุรกิจอะไรก็ว่าไปนะครับ มีการระดมทุนที่ไม่ใช่เงินให้เปล่าแต่เป็นการระดมทุนอาจจะเป็นเงินกู้เป็นหุ้น แล้วก็ต้องจ่ายคืน ทุกสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับตลาดว่าคุณเก่งแค่ไหนในการทำแนวคิดของ Social Enterprise เนี่ยคือการสร้างธุรกิจขึ้นมาแต่มีจุดมุ่งหมายเพื่อสังคม เป็นองค์กร เอ็น จี โอ ที่มีการแข่งขัน มีจุดประสงค์ในการแก้ปัญหาสังคมขณะเดียวกันได้ผลกำไรไปพร้อมกันด้วยสามารถ เอา สิ่งที่เป็น mission หลักขององค์กรเนี่ยมารวมอยู่ใน วิธีการหาเงินขององค์กรด้วยนะครับหรือว่าเรียกว่าเป็นธุรกิจที่มีหัวใจก็ได้ ธุรกิจที่ไม่ได้คิดแค่เรื่องกำไรอย่างเดียวแต่ธุรกิจที่คิดว่าทำไงแก้ปัญหาสังคมได้ผมยกตัวอย่างหลายๆคนในที่นี้อาจจะรู้จักกรามีนแบงก์กรามีนแบงก์ในบางประเทศก็เป็น social enterprise ที่หนึ่งก็คือ เขาปล่อยเงินให้คนจนกู้โดยไม่จำเป็นต้องมีสินค้ำประกัน นะครับแต่ขณะเดียวกันเขาเชื่อว่าคนจนนี่แหละมีความจำเป็นในการต้องจ่ายคืนมากที่สุด แล้วปรากฏว่าทุกวันนี้กรามีนแบงก์ก็ประสบความสำเร็จมากขยายสาขาออกไปมากมายในบางประเทศแล้ว นะครับหรือว่าอีกที่หนึ่งชื่อว่าเพลย์บังในแอฟริกาก็คือต้องการแก้ปัญหาน้ำขาดแคลนในหมู่บ้านก็แทนที่จะ รวบรวมเงินบริจาคมาไปซื้อน้ำมาให้หมู่บ้านเหล่านี้เนี่ยเขาก็ไปสร้างปั๊มแบบหมุนๆขึ้นที่เด็กสามารถไปเล่นกันแล้วก็หมุนได้แล้วก็ปั๊มน้ำเข้าไปในหมู่บ้านมันก็ต้องไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าแค่สร้างปั๊มแค่นั้นก็ได้แล้วแล้วพอทำอะไรที่มันครีเอทีฟอย่างนี้เนี่ยสื่อก็สนใจพอสื่อสนใจปุ๊บเขาตั้งป้ายโฆษณาแปะไว้เออแล้วก็รับ ad จากทั่วประเทศปรากฏตอนนี้ก็เป็นธุรกิจขยายตัวไปได้เจ้าขององค์กรเองเนี่ยก็ได้ช่วยสังคมด้วยหาเงินได้เยอะมากด้วย นะครับ เอ่อแล้วขณะเดียวกันก็ยั่งยืนไม่ต้องไปของบที่ไหนก็มีระดมทุนในช่วงแรกก็ขยายขยายต่อไปได้เองหลายพันสาขาผมก็เลยผมไม่สามารถตอบแทนมูลนิธิสืบได้ว่าตีโจทย์ยังไงให้สืบกลายเป็น social enterprise ได้แต่ว่านี่คืออีกแนวคิดหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าไม่อยากดิ้นรนในการขายเสื้อยืดอย่างนี้ก็ต้องต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้ออก
เท่าเท่าที่เห็นมูลนิธิสืบมาเนี่ยแบรนด์ของสืบนี่พูดแบบนะแบบ social enterprise ในแบรนด์ของสืบกับอะไรนะ <laughs> media ในสื่อที่เห็นมูลนิธิสืบทำอะไรออกมาบ้างเนี่ยมันมีแววเป็นไอ้ไพลๆเมื่อกี้นี้ได้บ้างไหม
Social Enterprise เออ
เออ อ่านั่นแหละนั่นแหละพอไหวไหม
ปัจจุบันนี้ผมก็มองพี่ก็เลือกสถานที่ที่วัยรุ่นเข้าถึงนะฮะแล้วก็ หน้าตาคุณสืบก็เท่ดีดูมูลนิธิเมื่อกี้ข้างนอกก็ไม่ได้ดูล้าสมัยอะไร เอาจริงทำได้ครับเพียงแค่เราต้องตีโจทย์ให้ออกว่าแทนที่จะ ทำงานอย่างนี้ทุกยี่สิบปีนะครับเราจัดสัมมนาอย่างนี้อาจจะทุกเดือนได้ไหมแล้วก็เก็บเงินคนเข้าแล้วขณะเดียวกันไม่ใช่แค่พูดกันอย่างเดียวไม่ได้เอาไอ้หนุ่มที่ไหนมาพูดอะไรก็ไม่รู้ทำให้คนยินดีจ่ายตังค์เข้าไป แล้วก็ถือว่าแทนที่จะเป็นมูลนิธิอย่างเดียวเราเป็นธุรกิจในการจัดงานสัมมนาเพื่ออะไรสักอย่าง
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ถ้าจุดมุ่งหมายของพี่คือการเผยแพร่แนวคิดแบบคุณสืบพี่ก็ได้ยิงนกสองต่อพี่ได้เงินด้วยพี่ก็ได้เผยแพร่แนวคิดไปด้วย อาจจะบอกว่าเป็นการสัมมนาเพื่อพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันขายดีๆกันในช่วงนี้
เออนะอ่า
เอออะไรก็ว่าไปนะครับ
บุคลิกภาพอ่า
หรือว่าเขียนหนังสือแบบว่าพัฒนาจิตด้วยแนวคิดคุณสืบอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างดาไลลามะเองเนี่ย องค์ดาไลลามะเองแกหาตังค์ได้เยอะมาก
เออเออ
ทั้งที่คนหาตังค์ไม่ใช่ตัวแกเองเลยแต่มีคนเอาแกไปหาตังค์เยอะมาก อ่ะก็เหมือนกันก็เอาคุณสืบมาหาตังค์ดิ
นี่ฝากจดด้วยนะพัฒนาจิตด้วยแนวคิดคุณสืบ
เออคือแน่นอนมันก็อาจจะดูไร้ศีลธรรมพ่อผมก็คงไม่เห็นด้วยใช่ไหมฮะ
ข้าวพ่อสิ
แต่ว่าผมพูดจริงๆคือผมไม่แคร์ถ้าสมมติว่าเงินตรงนั้นพี่จะเอาไปค้านเขื่อนต่อแล้วนั่นคือจุดมุ่งหมายขององค์กรพี่จริงๆก็ก็ทำไปเพราะนี่คือ social enterprise ไม่มีที่ว่างให้ จิตวิญญาณและอุดมการณ์ในนี้ถามว่าทำยังไงมากกว่าทำยังไงให้ได้ผลทำยังไงให้เป็นจริงให้ได้ นะ